สวัสดีค่ะสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะแนนมั่นใจเลยว่าคุณกำลังมีเพื่อนมาชวนให้เข้างาน Passive Reborn เก้า อยู่ถูกต้องไหมคะ จะบอกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้เลย เพราะนี่เป็นงานสุดท้ายของ Legacy สำหรับปีนี้แล้วนะคะ ในงานนี้นะคะเขาจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าในขณะที่หลายๆธุรกิจเนี่ยเจอกับวิกฤตโควิดนะคะ ต้องปิดตัวไปบ้าง หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นพนักงานประจำที่จะต้องแบบออกจากงานนะคะ หรือว่าได้รับเงินเดือนน้อยลง หรือกำลังมีงานที่แบบหนักขึ้นเนื่องจากต้องปรับตัวในธุรกิจเศรษฐกิจแบบนี้มากๆเลย จะบอกว่าธุรกิจ Legacy เติบโตสวนกระแสมากๆ และตอนนี้เนี่ยเราทำเป็นแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่ง work from home ของ Legacy เนี่ยเราสามารถได้รายได้ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะคะ แนนเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาในธุรกิจนี้เนี่ยจากงาน Passive Reborn เจ็ด นะคะ ครั้งนี้เป็นงาน Passive Reborn เก้า และแนนบอกเลยว่า แปด เดือนที่แนนทำอยู่กับ Legacy ตอนนี้แนนมั่นใจมากว่า Legacy ให้อะไรกับเราได้มากกว่าที่เราคิดจริงๆนะคะ แล้วก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนในวันนี้ว่า เฮ้ย แนนพิสูจน์แล้ว จริงๆ เชื่อเถอะ อ่ะ มาฟังกันก่อนนะคะว่า เฮ้ย งานนี้มันมีอะไรบ้าง อ่า ในงานนี้นะคะจะมี guest speaker ถึง สี่ ท่านเลยด้วยกันนะคะ ท่านแรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณวันโชติกวันนะคะ ก็คือเป็น ซี อี โอ ของ Legacy ค่ะ จะบอกเลยว่าคุณวันเนี่ยเตรียมตัวมาแบบที่จะมาประกาศเรื่องนี้เนี่ยเตรียมตัวมา สาม ปีเลยนะคะ อ่า ว่าคุณวันมีอะไรที่จะมา support ธุรกิจนี้ให้เติบโตยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ มีอะไรที่จะมาช่วยให้นักธุรกิจเนี่ยสามารถเติบโตกันอยู่ในธุรกิจ Legacy นี้ได้ จะบอกว่าคุณวันเป็นคนที่ คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง แล้วก็ ช่วยผลักดันของเราในทุกๆด้านเลยนะคะฉะนั้นอยากให้มาฟังตัวนั้นเองเนี่ยตื่นเต้นมากเลยว่าแบบเฮ้ยงานนี้มันจะมีอะไรนะคะ มาฟังจากปากของ ซี อี โอ เองเพื่อความมั่นใจว่า เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วย support คุณให้เติบโตได้ในธุรกิจนี้อย่างแน่นอนค่ะอ่าสำหรับท่านที่สองนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาแล้วดูแลสุขภาพ อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ จากคุณหมอป๊อปนะคะ คุณหมอป๊อปเนี่ยจะมาพูดในเรื่องของ what to eat ก็คือดูแลตัวเองด้วยโภชนาการยังไง เพื่อที่จะให้เราอยู่รอดในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะทำยังไงให้สุขภาพดี ซึ่งเมื่อเราฟังไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถดูแลตัวเองได้ ดูแลคนที่รักได้ หรือแม้กระทั่งเราจะเอาความรู้นี้มาทำธุรกิจเพื่อที่จะให้เรามีความเชื่อมั่นและให้เรามีความน่าเชื่อถือนะคะ เพราะธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ความรู้สำคัญนะคะตรงนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่าคุณหมอป๊อปเนี่ยเป็นคุณหมอที่เก่งมากๆ แล้วก็ เพิ่มความรู้สมัยใหม่ให้กับตัวเองตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นจะเป็นการดูแลตัวเองให้เท่าทันในช่วงเวลานี้อย่างแท้จริงเลยจริงๆค่ะ อ่าคนต่อไปนะคะ หลังจากเรามาฟังกันแล้วจากคุณหมอป๊อปนะคะ จะได้เจอกับโค้ชซิงนะคะ โค้ชซิงเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบโอ้โหเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลย ไม่ว่าจะในเรื่องของรูปร่างนะคะ แล้วก็ความเก่งในการทำธุรกิจนี้และการดูแลแบบทีมงานนะคะ วันนี้โค้ชซิงจะมาบอกเขาว่าไอรีบอนเนี่ยที่เราเคยได้ยินกันเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วมันช่วยให้เราเนี่ยมีหุ่นดีและสุขภาพดีขึ้นได้ยังไง แค่นั้นไม่พอนะคะโค้ชซิงยังเอาผลลัพธ์จากคนที่ทานรีบอนหลายๆคนเนี่ยมาให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเฮ้ยรีบอนมันดีแบบนี้นะ คนนี้เขาทานแล้วเขาได้รับผลลัพธ์แบบนี้นะอ่าถ้าใครอยากดูพลาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับคนสุดท้ายนะคะโค้ชตีเบิร์ดนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันจะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆหรอ นั่นเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดแบบนั้นนะคะ จากแม่บ้านที่แบบไม่ได้ทำงานมา แปด ปี ไม่มีความมั่นใจเลย แต่จะบอกว่า Legacy มี System ที่ support นักธุรกิจ ทุกคนให้ได้เรียนรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้แน่นอน ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะโค้ชตีเบิร์ดเนี่ยจะมาพูดให้ฟังว่า เฮ้ย System ของเราเนี่ยมัน support ให้คุณประสบความสำเร็จและเติบโตในธุรกิจนี้ได้ยังไงนะคะอ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ฟังแล้วหลายคนน่าจะอยากเข้างานนี้นะคะ ก็ขอบอกอีกทีนึงว่างานนี้จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะคะ เวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ ไม่อยากให้พลาดโอกาสจริงๆค่ะ เพราะว่าในเศรษฐกิจแบบนี้นันเชื่อเลยว่ารายได้ทางเดียวยังไงก็ไม่พอ นะคะ ก็เหมือนบ้านเรา ถ้าเรามีไฟแค่ดวงเดียว ดับไปก็มืดเลย เราควรจะมีไฟไว้หลายๆดวง เปรียบเหมือนกันค่ะ รายได้ถ้าเรามีจากหลายๆทางเนี่ย มันก็จะสร้างความมั่นคงให้กับเรานะคะ ในวันที่เกิดวิกฤตขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยเปิดใจให้ใครหลายๆคนได้ตัดสินใจเข้ามารับโอกาสในงานนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ